ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ136นะครับประเทศทั่วโลกวันนี้นะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์ ของการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักเนี่ยนะครับ เรื่องของลักษณะลายเส้นนะครับที่ลายมือนะครับตามหลักโหราศาสตร์โบราณนะครับหรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์เนี่ยแหละ วันนี้นะครับเรามีเส้น นะครับเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับลักษณะเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา ลักษณะเส้นที่แยกออกมา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์นะครับ หรือเส้นหลักฐานนะครับ ก็จะถือว่าเป็นเส้นที่ดีนะครับ เอาง่ายๆถ้าเป็นพูดภาษาบ้านๆของเราก็เขาเรียกว่ารวยตอนแก่นะครับใครมีลักษณะเส้นนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับหรือการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย ก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูลักษณะเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าเส้นหลักก่อนนะครับเส้นหลักในลายมือของเรานะครับ ก็จะมีอยู่3เส้นหลักนะครับเส้นแรกเส้นชีวิต เส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจ เส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้นะครับ เส้นชีวิตตามตำราโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่า ใครมีเส้นชีวิตที่ยาวนะครับมาจนถึงข้อมือตามตำรับตำราก็จะแสดงว่าจะเป็นบุคคลนะครับที่ นะครับมีอายุ ที่ยืนยาวนะครับลักษณะเส้นชีวิตที่ยาวนะครับ <coughs> ทีนี้ลักษณะเส้นชีวิตที่ดีเป็นยังไงนะครับ ตามตำราเขาบอกว่าจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ชีวิตก็จะราบรื่นนะครับลักษณะนี้ แล้วเส้นชีวิตที่ไม่ดีเป็นยังไงนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับก็จะมีลักษณะเส้นตัดขวางแบบนี้ เส้นตัดขวางหมายถึงอะไรนะครับเส้นตัดขวางก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่จะมีอุปสรรคกับชีวิตนะครับลักษณะนี้ หรือ อันดับ2เป็นเกาะเกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิต เกาะนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยเนี่ยโรคภัยต่างๆที่เข้ามาเบียดเบียนเรานะครับ หรือ3ลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาด ขาดก็คือไม่ต่อกันเนี่ยนะครับดูง่ายๆอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ถ้าเส้นคุ้มกันเป็นยังไงนะครับเส้นคุ้มกันก็คือ มีเส้นขาดนะครับแต่ว่ามีเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง อันนี้ก็จะเหมือนกับผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิตนะครับต่อมาเส้นสมองจุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองครับเส้นสมองที่ดีนะครับตามตำรับตำรา จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเส้นสมองใครนี่ยาวมาจนถึงลักษณะ นะครับยาวแบบนี้นะครับคมชัดลึกเนี่ยถือว่าดี ก็จะเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเส้นที่แยกออกมาจากเส้นสมองที่จะวิ่งขึ้นในส่วนของเนินพุทธ แบบนี้เขาเรียกว่า ใช้สติปัญญาในการหาเงินหาทองที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเส้นที่ 2 เส้นที่ 3 อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจ นะครับ หรือเส้นจิตใจ ใครมีเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับ หรือใต้นิ้วชี้ ถือว่ามีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า เพราะว่าเนินนี้เขาเรียกว่าเนิน พฤหัสนะครับ เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี ทีนี้นะครับ เส้นหลักนะครับบอกหมดแล้วนะครับ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะ เส้นที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้นะครับ ก็คือเส้นหลักทรัพย์หรือเส้นหลักฐานเนี่ยแหละ เส้นนี้นะครับแยกออกมาจากในส่วนของลักษณะเส้นชีวิต นะครับ แยกออกมาทางเนินศุกร์นี่แหละ ทาง นิ้วโป้งมือเนี่ยแหละนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์นะครับ หรือเส้นหลักฐาน ใครมีลักษณะเส้นนี้นะครับ ตามตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ จะเป็นบุคคลที่ นะครับรวยตอนแก่ นะครับ รวยตอนแก่ มีทรัพย์สินเงินทองบริบูรณ์ดีนะครับ2นะครับ เขาเรียกว่าจะมีบ้านมีที่ดิน นะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับ เขาเรียกว่าบั้นปลายร่ำรวยนะครับ มีความร่ำรวย นะครับ ข้อที่4ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ลักษณะ เส้นนี้นะครับที่แยกออกนะครับ ข้อที่5เขาเรียกว่าจะเจริญ ในหน้าที่การงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นดีๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเส้นหลักทรัพย์ เส้นหลักฐานนะครับ หรือบางคนเรียกว่าเส้นวาสนาเนี่ย เส้นวาสนา ส่วนมากเส้นวาสนานะครับ ที่เรียกกันเนี่ยเพราะว่า ใครมีนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มี สิ่งดีๆเข้ามา ในตัวเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินการงานอะไรประมาณนี้แหละเขาก็เลยบอกว่าเป็นเส้นวาสนานะครับ เพิ่มมา แต่จริงๆแล้วเส้นที่แยกออกมาจากเส้นชีวิต นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์ หรือเส้นหลักฐาน เอาง่ายๆก็คือจะมั่งมีตอน รวยตอนแก่เนี่ยแหละนะครับ จะมีเงินมีทองเนี่ยแหละนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ